บุ้งกี่อยู่นี่บุ้งกี่อะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
พี่ฉุยยิงพี่ฉุย ยิงบุ้งกี่
จะไปยิงเขาทำไมล่ะ
บุ้งกี่อยู่ไหน
แล้วทำไมเนี่ยแล้วจะมาฆ่าพี่ทำไมอ่ะ
บุ้งกี่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
มันไม่มีบุ้งกี่อ่ะบอส
บุ้งกี่เพิ่งขับรถออกไปเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็น
โอ้ยบุ้งกี่เพิ่งขับรถ พี่สุยไล่ฆ่าบุ้งกี่เดี๋ยวนี้
บุ้งกี่หกเก้าป่ะหรือว่า
ฮะบุ้งกี่หกเก้าด้วยเหรอ
ไม่ ไม่มี
โตผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ยใส่ไม่สงสาร
เนี่ยใส่ เดี๋ยวเปิดหมอไปทีหนึ่ง
ขออนุญาตตรวจฉี่นะครับสันนิษฐานว่าคุณดูดม้ามานะครับ
อินตีตำรวจเสร็จแล้วนะครับ
ตีเรื่อยๆครับ
ตีอยู่ที่สุขุมด้วยนะคะขับรถผ่านสุขุม
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะนี่
สวัสดีค่ะอะไรผม
ค่ะชื่อบุ้งกี่ค่ะ
บุ้งกี่เหรอสดหรือเปล่าจ๊ะเอ้ย
มีผัวเอ้ยมีเออมีเคยเออ
โซ่โซ่แค่นี้ก่อนนะโซ่แป๊บนึง
อยู่ไหน
อะไรนะคะบุ้งกี่
ค่ะชื่อบุ้งกี่ค่ะ
เออน่ารักแท้แล้ว
นิดนึงอ่ะ
ฮะ
นิดนึง
โอ้โอ้น้องเลน
ว่ายังไง
วันนี้เป็นไงบ้างสิเล่าให้
เออหนึ่งเออเนี่ย
แล้วมึงจะกระแทกเสียงทำไมมึงจะกระแทกเสียงทำไมเพื่ออะไรเพื่ออะไร อยู่ไหนเนี่ยไม่พูดไม่จาเลยเนี่ย
อยู่ไหนที่อะไรอยู่ข้างนอกเนี่ยชิบหาย
เอาไม่แล้วไปทำอะไรมาไม่ไม่พูดไม่จาเลยตรงนี้
ลองขับรถดู
ใช่เหรอรถใหม่เหรอเป็นไงมั่ง
รถตำรวจอ่ะ
ใช่เหรอ
คือหลังจากนี้ถ้าคือโจรยังไม่หลุดอีกนี่คือ ว่า
โดนไม่หลุดคือไงพี่
หมายถึงว่าถ้ามึงหนีตำรวจไม่ได้เนี่ยกูว่า
พิจารณาตัวเองฮะ
ขี่จักรยานเฮ้ยเฮีย
แต่เขาก็โอเคแล้วนะ บอส
ฮะ
คิดถึงจังเลยเมื่อเขาเด็กก็คิดถึง
เฮ้ยโหยังไม่นอนอีกเหรอคุณอัครเดช
ยังยัง คิดถึง ไรๆอ่ะคิดถึงยัง
ไรๆเหรอไรๆเหรอ
ไรๆเลยช่วงนี้อยากไรๆ
โอ้ยช่วงนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
หนักเหรอหนักเหรอ
เออมันหลายอย่างเหลือเกินใช่ เนี่ยจะมานั่งขับรถเนี่ยเดี๋ยวให้ขอลองขอลองขอลองนี่ดิ คันนึงคันเลย ไอ้เหี้ยถ้าขับทียี่สิบแล้วยังไม่หลุดนะกูว่าไปเล่นฟีฟ่าเหอะ
ก็หลุดนะ
ไม่หมายถึงว่าถ้าใครใช้ทียี่สิบใช้แท็กเนี่ย
ครับ
โอ้โหแม่งคนละเบอร์เลยอะ
พี่ลองลองไม่ลองดีกว่าผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วเลย
ลองไปขับตามกันก็รู้แล้ว
บุ้งกี่อยู่นี่บุ้งกี่อะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
พี่ฉุยยิงพี่ฉุยยิงบุ้งกี่
จะไปยิงเขาทำไมล่ะ
บุ้งกี่อยู่ไหน
แล้วทำไมเนี่ยแล้วจะมาฆ่าพี่ทำไมอ่ะ แล้วจะขึ้นรถไปด้วยทำไม
บุ้งกี่อยู่ไหน
บุ้งกี่อะไรอยู่ไหน
บุ้ง
ไม่มีบุ้งกี่
ที่คุย เมื่อกี้ที่มาค้าขาในโทรศัพท์เมื่อกี้
อุ้ยมันไม่มี
มันมีเมื่อกี้ตัดสายเลย
อุ้ย
ไปหามาทั่วทุกทิศมาเจอที่นี่บุ้งกี่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
มันไม่มีบุ้งกี่อ่ะบอส
ฮะ
บุ้งกี่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
นี่ไงบุ้งกี่นั่งอยู่รถตำรวจนะบุ้งกี่
ไม่ใช่สวัสดีครับ
บุ้งกี่เพิ่งขับรถออกไปเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็น
โอ้ยบุ้งกี่เพิ่งขับรถพี่สุยไล่ข้าวบุ้งกี่เดี๋ยวนี้
ไม่มีโธ่
แล้วเมื่อกี้มาค้าขาทำไมบอกว่ามาค้า
บอสเขาก็พูดไปงั้นแหละ
บุ้งกี่หกเก้าป่ะหรือว่า
ฮะบุ้งกี่อยู่หกเก้าด้วยเหรอ
ไม่มี
บุ้งกี่อยู่หกเก้าด้วยเหรอ
ไป เรื่อยอ่ะ
ใช่ใช่อยู่หกเก้า
ไม่มี
เหมือนเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เขายืนคุยกันอยู่สักพักแล้วพี่เห็น
พอดีเลยจังหวะที่แบบวางสายจากลูกโซ่ก่อนลูกโซ่จะมาถึงตรงนี้
ไม่เห็นตอนไหนเนี่ย
พี่ว่าใช่เลยแหละ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
ไม่ทำไมเสียงสูงมีพิรุธมาก
เฮ้ย
เอ้า
นัวเนี้ยที่เองให้การแต่งงานกับบุ้งกี่มาวันที่เท่าไหร่นะ
เอ้ยเนี่ยพี่ชุยบอกว่าบุ้งกี่ท้องด้วยคืออะไรเนี่ย
ใช่ปะ
เมื่อกี้น้องก็ได้การแต่งงานค่ะส่งไปให้พี่ฉุยดูพี่ฉุยก็บอกว่าได้อันเดียวกัน
ว่าทำบุ้งกี่ท้องด้วยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยลูกโซ่ทางนี้จบแล้ว
โซ่ลูกสาวคนจะไม่พอไปท้องกับคนอื่นอีกเหรอ
เองต้องเดินจากมาแล้วสินะ
ลูกสาวคนจะไม่พอไปท้องกับคนอื่นอีกเหรอ
นู่นเนี่ยมึงท้องกับลูกสาวเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่โซ่พูดใหม่โซ่
มึงล่อลูก
ลูกสามคน
ก็คือโซ่เขาบอกว่าผมมีลูกสามคนแล้วก็ยังจะไปท้องกับคนอื่นอีกเหรออารมณ์นี้
สรุปแต่งงานวันไหนเนี่ยการแต่งงานแจกทั่วประเทศอะ
แต่เมื่อกี้นะโซ่แต่งเพลงให้นะเอ้ยโซ่ร้องเพลงนั้นดิ
ไม่เอาช่วย
เฮ้ยโนเนียฟังก่อนโนเนียฟังก่อนฟังก่อน
เพลงอะไรเพลงอะไร
ลองดิ
เพลงอะไร เอ้าเพลงอะไร
มันเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย โซยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทรมาน โซผิดตรงไหนตรงไหนตรงไหนเนี่ยใส่ไม่สงสาร
เนี่ยใส่ เดี๋ยวเปิดหมอไปทีนึง
ขออนุญาตตรวจฉี่นะครับสันนิษฐานว่าคุณดูดม้ามานะครับ
เอ้ย โซ่ไปกับเพื่อนหน่อยพี่ต้องไปธุระเนี่ยโซ่ไปกับเพื่อนเร็ว
ลูกโซ่พี่ว่ามันแปลกๆว่ะคำว่าธุระ
ใช่คือเขาจะไปหาบุ้งกี่ไง
มันไม่มีโซ่
มันไม่มีเมื่อกี้มาค้าคงค้าขาอ่ะ
มันไม่มีโซ่หูฝาดแล้วแหละ
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปค้าขาคนอื่นก็ยังไปพูดกับบุ้งกี่อีก
โอ้มันไม่ใช่แค่บุ้งกี่หรอกแต่ทุกคนมันค้าขาหมดแหละ
โตเจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อก
เฮ้ยโนเนียคนนี้คือคนที่ขอเป็นแฟนกันตรงริมทะเลปะ
อะไรนะพี่ริมริมทะเลไหน
คนไหนอีกที่ริมทะเลอ่ะคนไหน
อ๋อมันไม่ใช่น้องคนนี้เหรอ
ใครอ่ะพี่พูดถึงใครเนี่ย
ไอ้ที่งานลอยกระทงที่จุดพลุกันน่ะแล้วก็พี่พี่บอกว่าให้ขอเป็นแฟนแล้วเขาก็โอเคอ่ะคือคนนี้ใช่ไหม
จุดพลุอลังการด้วยดูดิแบบสร้างความโรแมนติกด้วย
ใครอ่ะ
คนไหน
ใช่ดิ ไม่อันนี้ไม่ได้กวนตีนที่เรื่องจริงด้วยคือจริงๆเลย
วันลอยกระทงอ่ะลูกโซ่อยู่แต่พี่เนียไม่ได้ขอเป็นแฟนพี่เนียไม่ขอใครเป็นแฟนมา
ไม่มีพี่ไม่ได้ขอใครเลย
เลย
ใช่บอสนั่นคนนี้แหละบอสครับ
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มึงนี่เปลี่ยนแฟนเยอะจริงๆนะจำไม่ได้ทุกคนแล้ว
ผมก็จำมาจากพี่ตอนนั้นแหละฮะ
อะไรกูไม่เคยมีแฟนเลยในเนี้ย
อืมก็จริง พี่มีแต่อะไรนะน้อง
น้องนุ่งนั้นน่ะ
เข้าตับนะตรงนี้เข้าล็อกเลยนะ
อย่าไปอย่าไปเล่นกับมันเลย
โอเคโอเคโอเค
แล้วนี่บุ้งกี่เป็นแฟนกับโดเนียนานหรือยัง
ลูกโซ่พี่ลูกโซ่
ใช่บุ้งกี่คือใคร
ลูกโซ่ลูกโซ่พี่เขาชื่อลูกโซ่
นี่ลูกโซ่เหรอ
ลูกโซ่
ใช่ครับ
อ๋อเฮ้ยเอ๊ะอันโดเนียไม่ได้อยู่หกเก้าแล้วเหรอ
อะไรนะพี่ใช่ตอนนี้ไม่ได้อยู่หกเก้า
ยายนี่แก๊งอะไร
อยู่หกเก้าอ่ะ เค เจ บี
คืออะไรอ่ะ เค เจ บี ไอ้จาขอบเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งจาขอบเลย อันนี้ผมออกมาเล่นนะ
อันนี้คือแก๊งขึ้นใหม่
ใช่ครับ
ชื่ออะไรนะแก๊งอะไรนะ
เค เจ บี
ย่อมาจากอะไรอ่ะ
เออ
เออเขาบอกให้ยังไม่พูดอ่ะก่อนจะบวชเขาบอกอย่างเงี้ย
ก่อนจะบวชคืออะไรวะ
ก็ เค เจ บี ก็ก่อนจะบวช งงไหม
อ๋อ ขึ้นแก๊งมาเล่นก่อนจะบวชแล้วก็เลิกเนี่ยหรอ ประมาณนั้นเหรอ
ประมาณนั้นเขาบอกงั้นประมาณนั้น
โอ้ยเฮียไปบวชเถอะ จะมานั่งเล่นเกมกันอีกเหรอ
เขาถามอ่ะมีคน เอส เอส เข้ามาถามว่าทำไมบอสไม่ขึ้นตีม
กูไม่ขึ้นมันไม่รู้จะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย
แต่เห็นเข้าประเทศทุกวันนะตรงนี้
ไอ้เหี้ย วันวันพันกว่าเรื่อง
โซ่ไปนั่งรถเพื่อนได้แล้ว
บุ้งกี่อยู่ไหน
เหมือนพี่ต้องไปทำงานต่อ
ไปทำงานกับบุ้งกี่หรือเปล่า
ไม่ไปคนเดียว ไปหาตำรวจคนที่จงที่จรอะไรนั่นแหละ
ใครอ่ะ
น่าสิ ไม่รู้
ให้เจอว่าอยู่
บอสจะไปทำอะไรต่อเปล่าครับ
ไม่อ่ะเดี๋ยวว่าจะไปแล้ว
อ้าว
ออกตัวพร้อมกันหน่อยดิโชว์หน่อยเร็ว
ได้ได้
ทางนี้เรากิน
ไฟเขียวนะ
ถูกพี่เน่แซงมานะ
ได้
ทางนี้เรากินแน่ทำไมเขียวอ่ะ
โอ้โหเฮียไฟแดงก็นานแล้วเกิน
นานนานนานหนึ่งเลย ไปถึงไหนเนี่ย
เอาแค่ตึกข้างหน้าขาวๆน่ะ
โอ้โห
กูว่านับเอาง่ายกว่าไหม
เออเออใช่ ใครนับอ่ะพี่นับเลย
นับนับเลยเนี่ยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เขียวแล้วเขียวแล้ว
แรงอ่ะ
รถแรงเกินพี่เน่
แรงจัดเลยอ่ะ อะไรนะพี่
ไล่ไม่ทันเลยอ่ะ
เออไล่เคสยากเลยนี่นี่พี่แต่งเต็มหมดแล้วใช่ไหม
รถตำรวจตอนนี้แต่งไม่ได้แล้ว
อ้าวอะไรนะครับ
พวกเครื่องพวกอะไรมันน่าจะแต่งไม่ได้แล้ว
แรงจัดเลยโซ่ไปกับเพื่อนได้แล้วป่ะพี่ทำงานไว้เอาจริงโซ่
ครับ
ไปเลยไปกับพี่ฉุยนั่นไป
โอเค
พี่ฉุยเอาโซ่ไปด้วยโซ่ไป
ถ้าคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่อกข้างซ้าย
กูเกลียดมากเลยเพลงเนี้ย
กูยังไม่ตายยังหายใจได้แต่ทรมานโตผิดตรงไหนตรงไหนตรง
ไปพี่เบ๊ก ก็ตอนนั้นบุ้งกี่ไว้ไง ได้ยินด้วยได้ยินด้วย
ไม่รู้
โอ้โหไม่น่าดีขนาดนั้นหรอกเอาจริงโซ่
แสดงว่าระยะไกลมากเลยร้อยเมตรก็ได้ยินใช่ไหม
ไปพี่ลง
A few moments later.
ไอหมีอยู่ไหนนะ
ฮัลโหลพี่เลิฟ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่ที่หลอมเนี่ยพี่เลิฟไอ้ตรงประตูข้างหลังอ่ะ
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้นวะน้อง
เขาบอกว่าผมชื่อบุ้งกี่อ่ะ
ชื่อหมีไง
เขาบอกเขาชื่อเขาบอกว่าผมชื่อบุ้งกี่ผมผมเป็นกิ๊กนวลเนียเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่หรอเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
แล้วมึงมึงว่าไงบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าผมชื่อหมีแต่เขาบอกว่า เอ เค เอ คือบุ้งกี่ใช่ไหมเขาจะบอกเนี่ย
เย้คือบุ้งกี่
แล้วเมื่อกี้พี่ชูบอกว่าต้องรับการถ่ายโทษโดยการฟังลูกโซ่ร้องเพลงผมก็แล้วพี่เนียโทรมาพอดีเลยยังไม่ทันได้ฟัง
ใช่เหรอแล้วเขาไปกันยังเขาไปกันยัง
ยังยังล้อมอยู่ครบ
อีกเหรอ
เนี่ยล้อมครบเลยเนี่ยสี่คนไปไหนไม่ได้เลยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ โอเคโอเคโอเค อดทนนะน้อง พี่กำลังไปช่วยละ หมีโดนพี่เบคหมีโดนหมีโดนอยู่หมีโดนตอมใจอยู่ แล้วไหน นั่นไง หมี
พี่เลิฟ
รู้สึกสุด
แต่แถวคนนี้ใช่บุ้งกี่แน่นอน
หมี
คุณบุ้งกี่ฆ่าลูกโซ่ทำไม โซ่เจ็บ
พี่เลิฟก็บอกเป็นบุ้งกี่พี่เลิฟช่วยด้วย
ตบหน้าโซ่ทำไมเนี่ย
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โหดู
คุณบุ้งกี่มาฆ่าโซ่
พี่เนี่ยเขาบอกว่าผมเป็นเป็นคนชื่อบุ้งกี่อ่ะ
พี่สุยบอกไปว่า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าตอนเนี้ย
ตบหน้าโซ่
ตอนเนี้ยพี่เนียติดติดคนชื่อคนบุ้งกี่มากเลยแล้วก็แบบว่าแจกการ์ดแต่งงานกันทั่วเมืองด้วยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วเขาบอกว่าผมเป็นคนชื่อบุ้งกี่อ่ะ
ดูดิ
ดูดิพี่เนีย
ตบกันแย่งพี่โนเนียแล้วอ่ะดูดิ
คือต้องตบกันขนาดนี้ดูดิมีรอยปืนที่หน้าอกโดนคุณบุ้งกี่ยิงอ่ะเจ็บ
ใช่เหรอ หมี
เดี๋ยวหนูไม่ได้ยิงหนูไม่ได้
ดูดิพี่ฉุยเขาเรียก
อะไรเลย
เอ เค กันอ่ะจริงๆก็คือบุ้งกี่เรียกบุ้งกี่ก็บุ้งกี่เหอะไม่ต้องมาเรียกมองเรียกหมี
โอ้โหทางนี้ใช่เหมือนว่าใช่วะ
เอา copper มาเลยไปช่วย
ดูดิทำให้กันดูดิ
ได้เลยพี่เลิฟ
ดูดิ
โดนมาเห็นกับตาโดนมาตายมาเจ็บ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วตรงเนี้ย
เอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา
ถ้าอย่างนี้ใช่ดูดิ
จริงดูดิยืนข้างกันแอบจับมือกันด้วย
นี่จริงๆอ่ะนี่นี่มันหมายความว่าอะไรรู้ไหม
เดียว
ไม่อยากให้แบบว่าไม่อยากให้บุ้งกี่แบบมือด้านทำงานไงเลยจะช่วยทำอ่ะใช่ปะล่ะแบบ
ตอนนี้ลูกโซ่แบบตกปลาเป็นชั่วโมงอ่ะไม่มีใครมาช่วยเบ็ดด้วย
แต่ต้องตามถ่ายไม่ปล่อยด้วยตัวตรง
หนึ่งในดวงใจผมก็มีแค่ลูกโซ่แหละครับ
ได้ข่าวว่านอนไม่หลับเลยใช่ไหมฮะ
ดูดิ
ฮะ
อย่างเงี้ยชัด
ไม่ไม่พี่จุ๋ยเมื่อกี้เขาเป็นบุ้งกี่เขามาอยู่กับเราได้ไงคนเนี้ยจะ
เออ
คุณคุณเขาคุณคุณบุ้งกี่
คุณเข้าข่ายคุณคุณอีกคนหนึ่งนะว่าเข้าข่ายว่าเป็นว่าเป็นบุ้งกี่หรือเปล่ายังไม่เคลียร์นะเราอะ
คุณ คุณมารวมกับเราได้ไงครับเนี่ยคุณเมื่อกี้คุณยังเป็นบุ้งกี่อยู่เลย
สถานการณ์มันเป็นไงมาไงวะเฮ้ยเล่าให้ฟังหน่อยดิ
สถานการณ์คือเขาตามหาคนชื่อบุ้งกี่ทั่วเมืองเลยเขาบอกว่าพี่ไปแจกการ์ดแต่งงานอะไรกับคุณบุ้งกี่เนี่ยทั่วเมืองไปหมดเลย
อ่า
เขาเลยตามหาตัวจริงคนชื่อบุ้งกี่อยู่เนี่ย
ว่ากูมันจะเงียบๆนะ
น่ะน่ะน่ะกอดอกแล้วน่ะกอดอกแล้ว
นี่นี่แต่นี่ต้องพาพี่ไปศัลยกรรมนะนี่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 จำหน้าพี่โนเนียให้ให้หน่อยดิ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่พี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 ่ศัลยกรรมเป็นหน้าพี่โนเนียเลยแต่หล่อหล่อสักครึ่งหนึ่งของพี่โนเนียตอนเนี้ยดูดิ
โซ่
ตีกันแย่กันแล้วอะ
มาหอมแก้มทีนึง
มีแต่จะแก้ตัวหรือเปล่า
มาหอมแก้มก่อนทีนึง
คุณกี่บุ้งกี่
มาหอมแก้มก่อนอ่ะโอเคถ้าไม่หอมก็ได้ไปหอมบุ้งกี่จบเลย
อ่ะนิดนึงก็ได้อ่ะอันนี้
อะไรอ่ะเมื่อกี้ยังไม่ให้พี่อยู่เลยโซ่ไม่เอานี่เล่นตัวหน่อยโซ่
เล่นตัวหน่อย
แต่อันนี้นึงก็ได้นิดเดียวนิดเดียวพอนะ
เรียบร้อยมึงแล้วลูกโซ่คนนี้ของขาดมานานแล้วด้วยช่วงเนี้ยโดนลูกโซ่ได้ที่นี่ของขาด
ทำไมเขาไม่แข็งใส่อะฮะทำไมคดีพลิกอะ
อุ้มอยู่ไม่มีใครเห็นเนี่ย
ไม่มีใครเห็นอะไรอ่ะ
เอ้ยลองดูปะ
ลองดูอะไรอ่ะให้พี่ลองอะไรอ่ะโซ่
จบแล้ว
ในพุ่ม
กูจะไปหลับไปนอนพากูมาตามล่าบุ้งกี่แล้วดูพี่นะ
แล้วสรุปว่ามันไม่มีบุ้งกี่อ่ะไม่มี
รถสองตันเข้าไปแล้วนะเรามานั่งคุย
ตามหาหมดเนี่ย
ตามหาทำไม
ก็เห็นกับตาจริงๆว่าคนนี้คือคุณบุ้งกี่
ใครอ่ะ
ตอนแรกคนก็เป็น
นี้ นะ
คนนี้ก็เกือบเป็นคนบุ้งกี่มาแล้วแต่อยู่ๆมาอยู่พวกเดียวกันตอนไหนไม่รู้งงเหมือนกัน
ไอหมีมันเป็นบุ้งกี่เนี่ยตอนไหน
นี่ไงยังเรียกไอหมีอยู่เลย
อืมบุ้งกี่จริงๆแล้วคือพี่เบค
เอ้าพี่ฉุยคุณบุ้งกี่ครับคุณคุณบุ้งกี่
ในที่สุดเราก็เราก็ตามหากันมาครึ่งคืน
คุณบุ้งกี่ใช่ไหมที่ลูกโซ่ตามหามานานเป็นแดมปี
กูเพิ่งพูดวันนี้
ผมทรงเดียวกันเลยฮะ
ลองดูดิจะใช่ไหม
โหเขาเปิดบัตรให้ดูใช่
ของั้นโซ่ขอดมกลิ่นพี่เนี่ยหน่อยได้ไหม
มีดมกลิ่นด้วย
อะไรนะ
กลิ่น
เช็คกลิ่นด้วยพี่เลิฟ
นั่งข้างกันด้วยก็ว่า
พี่ว่าแล้ว
ก็ที่ลูกโซ่ไปนั่งคนละ
ถึงว่าไล่ลูกโซ่ลงรถเอาลงรถเอาว่าจะรีบไปรับคุณบุ้งกี่นี่เอง
บอสยืนข้างพี่โนเนียหน่อยได้ไหม
ยืน
ใช่
มันจะติดกลิ่นบุ้งกี่เอาดิ
แล้ว
แล้วก็ทำงานดีว่ะชอบชอบชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยทำข่าวเดี๋ยวเนี่ยทำข่าว
ทำข่าวอะไรอ่ะ
พี่จุ๋ยพี่จุ๋ยเอาตากล้องจากไหนมาเดี๋ยวพี่ตากล้องทำงานดีดี
ข่าวอะไรอ่ะตรงเนี้ย
เรื่องมาตั้งแต่เข้ามาในประเทศไอ้ลูกโซ่บอกอยากยิงตำรวจก็พาไปยิง อยากตามล่าบุงกี่ก็พาไปตามที่ขอก็แต่ยังไม่ไปไหนเนี่ย
คืออะไรมันดีใจที่ได้อยู่ใกล้บุ้งกี่เหรอ
ทำไมเราไม่เบรก
สองร้อยห้าสิบเดี๋ยว
ตุ๊กตาที่แบบที่เคยมีที่มือมันก็ไปอยู่ที่บุ้งกี่แล้วใช่ไหม
พอเปิดพอบุ้งกี่แล้ว
ตุ๊กตาให้คุณบุ้งกี่ไปแล้วใช่ไหม
เธอมันหลอก
น่าจะได้ทำอีกรอบหนึ่งแล้ว
แล้วเธอก็
ตุ๊กตาอยู่ไหน ให้คุณบุ้งกี่ไปแล้วเหรอ
จอนคนที่เป็นตำรวจนั่นไง
ไม่มีตุ๊กตาให้บุ้งกี่ไปแล้วใช่ไหมบอกมานะ
ก็อยู่นี่ไง เอ้า
อยู่ไหน
นี่ไง
โอเคไหนขอดมกลิ่นสิติดกลิ่นบุ้งกี่หรือเปล่า
อ่ะบุ้งกี่เอาไป
ฮะไหนบุ้งกี่
นี่ไงบุ้งกี่ตัวเราเองคือบุ้งกี่
ไงบุ้งกี่ถือ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปหมดแล้วเนี่ยโซ่
เอ้ยมีคนบอกว่า
ดูดิ
ฮะ
ดมกลิ่นดูดิน้ำลายน้ำลายมัน
คุณคุณหมีครับ อันนี้มีปัญหาแหละคุณ
เฮ้ย
คุณชื่อหมีกุ้งบุ้งกี่ใช่ไหมครับ
หมีกุ้งบุ้งกี่
เออ
หลายกา
คุณหมี
โอ้ย
ไอ้แกนแผนเชื่อมโยงเออ
คุณหมีคุณสารภาพเดี๋ยวนี้
แกนแผน
อย่าไปใจร้ายคนอื่น
หมี
ต่อไป
กุ้งบุ้งกี่เออแกนแผนเชื่อมโยง
คุณลูกโซ่ ดูบัตรประชาชนผมให้ดีๆมันไม่มีบีกุ้งเลยนะครับตรงเนี้ยหมีกุ้งตรงไหนไม่มีเลย
หมีกุ้งบุ้งกี่
ไม่มีเลย
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตรงเนี้ย
ผมหาให้แป๊บหนึ่ง
ผมสีเดียวกัน
แป๊บหนึ่งบุ้งกี่ใช่ไหม
เนี่ยตัวลำเขาโทรหาบุ้งกี่
ไปเรื่อยไป
คุณโทรหาบุ้งกี่เหรอคุณนัวเนี่ย
หาให้บุ้งกี่แป๊บเดียว
อุ้ยโทร
หาบุ้งกี่เหรอคือคนเดินเข้าไปคือต้องรีบวางขนาดนั้นเลย
เปล่า โซ่ทำไมแก้มแดงปากแดงเมาเหรอ
เปลี่ยนเรื่องไม่เปลี่ยนเรื่อง
ไม่เปลี่ยนเรื่องทำไม
เอ้ยเปลี่ยนเรื่องอะไรไม่ได้เปลี่ยนเรื่องอะไรเลยพี่ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องอะไรเลยโซ่
ไม่เจอบุ้งกี่วันนี้
เออพี่
ทำไมอ่ะ
ในอีกสองนาทีโซ่จะตายฝาก
ทำไม
ด้วยละกัน
แต่พี่ชุบเอง
ข้าวอ่ะทำไมโซ่ไม่กินข้าวอ่ะ
อดข้าวเพราะว่าในการตามหาบุ้งกี่ครั้งนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมาก
ตามหาบุ้งกี่
เนี่ยเอาเอาเอาข้าวให้ลูกโซ่
ไม่ทันแล้วพี่ฉุยมันจะตายแล้ว
ลูกโซ่เปิดกระเป๋าหน่อย
กินไม่ทันแล้วพี่เน่
ไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้
เอาค่ะสรุปคือพี่หมีใช่ไหมมัน
มันไม่มีใครทั้งนั้นแหละบุ้งกี่อ่ะเข้าใจไหมมันมีแต่ลูกโซ่เข้าใจหรือเปล่า
แล้วที่ไปพูดค้าขา
มันไม่มีค้าขา
บุ้งกี่อยู่ในมือ
<laughs> หาความจริงให้ได้นะบุ้งกี่เนี่ยไอตัวบุ้งกี่นี่มันมายังไงเนี่ยตรงเนี้ย
ก็ตอนที่คุยโทรศัพท์กับลุงโซ่บอกมันเลยไปพูดค้าขากับผู้หญิงถามว่าชื่ออะไรแล้วเขาก็บอกว่าชื่อบุ้งกี่ พอบอกชื่อบุ้งกี่พี่เนียงก็บอกว่าลูกโซ่แค่นี้นะก็ตัดสายลูกโซ่ไปเลย
ใช่หรอ
นี่ไงคนพูดไม่ อะไม่ช่วยอะไรนะ
คน
คนพูดไม่ คนพูดไม่จำ
คนฟังไม่ลืม
คนพูดไม่จำคนฟังไม่ลืมไง
เออขอโพยซะด้วย กลับมาขอโพยซะด้วย
ใช่หรอ
ใช่
เคยโดนมากับตัว
มันเจ็บมาก
ก็เลยกลัวเป็นเรื่องธรรมดา
มันไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้ว
ไม่คือเมื่อกี้เราต้องไปหาคำคมมาต่อของพี่นะเข้าใจไหม
ไม่ไม่มีคำคมมาทางนั้นแหละจะหาบุ้งกี่แล้วเนี่ย
มันไม่มีโซ่บุ้งกี่อ่ะเข้าใจไหม
มันจะเชื่อได้ยังไง
เราจะให้ทำยังไงถึงจะเชื่อล่ะเอา
ตอนนี้สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้ยเพราะบุ้งกี่เลยตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงคืน
ตีสองอยู่แล้ว โซ่ต้องไปนอนได้แล้วนะเข้าใจไหม พักผ่อนได้แล้ว
กระสุนหมดไปจะร้อยนัดแล้วนะกับบุ้งกี่เนี่ย
บุ้งกี่เต็มติดเทนเลยเลยเนี่ย
เอาโซ่ก็ได้ช่วยกันหาความจริงอยู่เนี่ย
แล้วบุ้งกี่ล่ะครับใช่ว่าบุ้งกี่
มันเป็นคนแรกที่แบบลูโซ่ได้ยินพี่เหนียวพูด กับผู้หญิงค้าขาแล้วชื่อบุ้งกี่ด้วยลูโซ่บอกแล้วว่าอย่าไปพูดค้าขากับคนอื่น
ยาวแล้ว
โอ้ย มันไม่มีใครเลยตรงนั้นน่ะ
ตำรวจสร้างเรื่องไงตำรวจสร้างเรื่องไว้นะ
แล้วมันจะมี
อะไรวะน่า บุ้งกี่คือใคร
ชอบลูกโซ่บุญนะชายหนุ่มคนรักตามแฝงโรงเรียนแอบไปทิ้ง นะแอบไปอะไรนะ
แอบไปกับสาวชื่อบุ้ง
น้ำยอลูกโซ่
แอบไปกับสาวชื่อบุ้งกี่บุ้งตาหมูตาหมาถึงที่โพแลนด์
โอ้โห
ไม่ต้องทำอะไร
มันไม่มีอะไรเข้าใจไหมโซ่
โอเคโซ่จะพยายามเชื่อ ตอนเนี้ยโซ่ก็เสียใจแล้ว
เสียใจทำไมอ่ะ
ต้องแบบไปได้ยินพี่เหนียวพูดขาขากับคนอื่น อย่าไม่เอาแบบนี้อย่าทำไม่ ไม่เอาพี่เนียพี่เนียอย่า พี่เนีย
อะไร
พี่เนียทำแบบนี้ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาพี่เนีย
อย่าสะบัดหน้าสิ
โอ้โหโอ้โห
พี่เนียอย่าทำแบบนี้
ไม่ล่ะก็พี่มีเราแค่คนเดียวไงสนุกยังไง
กล้องจับช็อตไม่ทันเลย
ฮะ
ก็ไปอยู่กับบุ้งกี่
อะไรนะ
มันยื้อกันไว้ทำไม
คนเล่นแอบยิ้มนะนี่มีคนเล่นแอบยิ้มอยู่ โทษที
พี่เนียไม่เอาโอ๊ย
ขาวสิไม่ได้ทำงาน
พี่เนียอย่า
พี่เนียอย่านะแต่มันไม่จอดออกนะตรงเนี้ย จะรั่วพาขึ้น สาแก่ใจเธอแล้วหรือยัง
ก็ทำแบบนี้กับคุณบุ้งกีเหมือนกันใช่ไหม
ลอยไม่จบ
พี่ทำมากกว่านี้
แม่งไม่จบ
อะไรนะ
พี่ทำมากกว่านี้บุ้งกี
พี่จุ๋ยพี่จุ๋ยส้มไปทำมีดมาพี่จุ๋ยพี่จุ๋ยส้มไปทำไม้พี่จุ๋ย
ไม่มี
มีดในตู้
เราอย่าไปใช้ความรุนแรง
อ๋อ
เราต้องคุยกันด้วยดีๆเราคุยกันดี
ใช่เราต้องคุยกันด้วยดี
อ่ะงั้นเรามาคุยกันดีกว่าสรุปบุ้งกีคือใคร
บุ้งกี
ถุงกันบ้างคะแรกบุ้งกี
เจ้าคนนี้
ท้อไหมไม่ใครก็สรรหาพิมพ์ไม่ถูกงานบ้านแรกบุ้งกี
สุดๆไปเลยครับ
นักข่าวนี่เขาทำงาน
เรามาคุยกันจริงจังแล้วพี่เนีย
ออกข่าวหน้าหนึ่ง
ว่า
อุ้ยคุณบุ้งกี
สามสี่คนนี้
ไอ้โซ่ไปแล้วพี่ฉุยโซ่ไปแล้ว